น้องเบ้นั่นเองน้องเบ้ แบ่งเพื่อนพักสิ ขี้งก นี่ ทุกคนก็มาเยอะนะครับมากินชานมกาแฟอะไรอย่างนี้นะ น้องเต่า น้องเต่านั่นเองตัวใหญ่มากเลย สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องน้องจูโน่ดีเหมือนเดิมกันนะครับวันนี้น้องจูโน่ดีมาเที่ยวที่ห้วยไร่อารีนานะครับ น้องจูโน่จะพาทุกคนไปเที่ยวนะครับไปเลย ทุกคนก็มาเยอะนะครับมากินชานมกาแฟอะไรอย่างนี้นะ ไปดูกันใกล้ถึงแล้วครับนี่ไง ผมจะมาดูสวนสัตว์เล็ก เล็กนะครับมาดูกัน กระต่าย น้องกระต่ายนั่นเอง อันที่สองคือ น้องเต่า น้องเต่านั่นเองตัวใหญ่มากเลย ส่วนที่สามคือ น้องเบ้นั่นเองน้องเบ้ แบ่งเพื่อนพักสิ ขี้งก นี่ อย่าขี้งกสิ อ่ะกิน กินก็ไปกินได้ก็กินให้อย่าแยกกันสิ ส่วนนั้นก็คือ ร้านขายน้ำนะคะนู่น ร้านขายน้ำ นั่นก็ ร้านยำครับ ร้านยำ ร้านยำ ตำมะละกอแล้วก็ชีสบอลครับ อยากชิ้นละ10 บาทแล้ว20เท่าไหร่ล่ะชิ้นละ10 บาทครับเขาแจกฟรีเป็น0 บาทครับ เอาได้ฟรีเลยอุ้ยใครมาฮะน่ะ ใครมาฮะน่ะ มีคนมาครับทุกคน มีคนมาครับทุกคน ขึ้นมา แล้วนี่ก็น่าจะร้านลูกชิ้นครับร้านลูกชิ้น ก็หมดไปที่เรียบร้อยแล้วฮะ เราไปเต้นกันเราจะกลับแล้วนะครับไปกันลูกปิ้ว รถ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็สนุกมากเลยนะครับ ไปเที่ยววันนี้ ก็ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บ๊ายบายอย่าคลิปหน้าเจอกันนะครับ บายเที่ยว
เปิดดู YouTube มาดูมาดูจูโน่ดี สนุกสนานเพลิดเพลินด้วยกันทั้งปี อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องจูโน่ดี จูโน่ดี Channel